มีวิธีอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ มือนะครับเวลาจับหยิบ
ปลาเบ็ดนะครับเหยื่อปลอมแบบนี้นะครับ
นะมีวิธีป้องกันยังไงกันบ้างนะครับ ผมมีวิธีตัวหนึ่ง กันแดดนะครับ เอาไว้ไปตกปลานะ
วัสดุเนื้อผ้า SBR
เดี๋ยวเรามาดูกันนี่มียางด้วยนะ มียางรัดด้วยนะ แล้วก็มีโลโก้ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ
มีกันลื่นด้วย
เดี๋ยวเรามาดู ที่ลองใส่ดู
3 นิ้วตัด มือตกปลากันลื่น สบายมากเลยนะครับ ขนาดกว้างฝ่ามือครับไม่ต่ำ 11 เซน
สัมผัสได้ดีเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวดูเนี่ย ป้องกันได้นะครับ เวลาและนานาเล่นกระดี่นะครับ กระดี่ดินนี่ป้องกันได้นะ ระดับหนึ่งนะครับ นี่เลย นี่มีตุ๊กแกมียางยืดด้วยนะครับ ตัวนี้ยืด แกด้วยนะครับสำหรับคนมือเล็กนะครับ ผมกำลังดีเลยนะครับ สามารถจับได้นะ นี่ตัวนี้เลยวัยรุ่นคนไหนที่สนใจนะ ตัวนี้เลยวัยรุ่น
แล้วนะพี่ๆวัยรุ่นคนสวยนะมีวิธีเลือกถุงมือตกปลาแบบไหนกันบ้างนะครับ